วันนี้เรามาวัดอะไรนะคะ เบส
ฮะ
วันนี้เราตั้งใจเอ่อ
เอ่อมาวัดเกตสุมณีศรีวรราม
วันนี้ ใช่ไหม
วัดเกตเออวัดเกต
อ่านว่าวัดเกตเหรอ
เออวัดเกต ถ้าจำไม่ผิดนะ
แถวสมุทรสาคร สมุทรสาครเลยแหละ
อ่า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 
ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คิว
นะคะสถานที่
เออเปิดไม่ได้หรอกอันนี้ต้องไปเข้าด้านนู้น
คนยังมาไม่ค่อยเยอะ ยังไม่เป็นที่รู้จักเยอะใช่ไหม
น่าจะนะแต่ว่าบริเวณวัด
แต่เข้ามาแบบว่าดูแบบงามศักดิ์สิทธิ์นะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ
โอ้โหเจเจดีย์ของท่าน
โอ้ อ๋อ อันนี้เดี๋ยวเราจะ มาไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ค่ะ เดี๋ยวเรา ตั้งยอดตู้ ยี่สิบได้ดอกไม้ธูปเทียน อ่ะ พี่คิวสาธุลูก สาธุก่อน สาธุ สาธุ สาธุ
แต่
ไม่ไม่ไปกับลูกเนี่ย นะคะ มา อ่ะหยอด หยอดตู้ลูก หยอดตู้เองค่ะ
อยู่เดี๋ยวไม่ถึงยังไม่ถึงอ่ะ
อ่ะ อ่ะหยอดตู้ เออ
อุ้มไม่ไหวแล้ว
เออ ค่ะ สาธุ
ทุทุยังทุด้วยทุด้วย
สาธุ สาธุ ค่ะ เอาไปสู้ครับ
อ๋อ
ค่ะ สา เดี๋ยววันนี้เรามาไหว้องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณมาขอพรหน้าที่การงาน ขอให้ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ที่วัดเกต มณีศรีวรารามที่สมุทรสาครนะคะ เมื่อสักครู่ก็มีเหมือนน่าจะมีคนมาแก้บนมาจุดประทัดกัน
เราจะได้มีส่วนร่วมแล้วค่ะ ตรงนี้ ร่วมบุญได้ ซื้อเครื่องมือแพทย์ได้เขียน
สวัสดีครับท่านผู้ชมอย่าง พี่คิวครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน วันนี้วันนี้พี่คิวกับแม่มาทำอะไรลูก วันนี้พี่คิวกับแม่มาทำอะไรคะ อ่า น้องอะไรคะ น้องจะอะไรอ่ะไปได้ไปอ่ะไปเอา พี่คิวอยากเสี่ยงเซียมซีเหรอคะ อ่าไหน พี่คิวมาให้แม่ดูดิ ได้เลขอะไรไหน ไหน ไหนครับ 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 เอามาให้แม่อันหนึ่ง
อ่า
ไหนคะ เอา
อ่าเขย่าเขย่าเขย่าอ่ะ
เอาขยะ อ่าหลวงปู่
อ่าขอสาธุ
สาธุ
ครับอ่ะเก็บ
เดี๋ยวลูกจะเขย่าอยู่ให้เขาเขย่าก่อน มาได้ใบไหน
อ่า
เขาหยิบใบอะไรมา
อ่า
เอาเอามาอันนึง
เอาเอาเอามาอันหนึ่งให้แม่
ให้ป้าอันนึง โอเค อ่ะ อะไรอีก อะไรอีก อ่ะเอามาให้แม่ดูก่อน
อ่ะ
โอเค
อ่าครับอ่าครับครับครับ อ่า
อ่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนครับบ๊ายบาย สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วย
Keep it softly spoken,
สวัสดีครับเอ้า
with no strings tying you to me.
ทำไมทำอย่างนี้ล่ะลูกอ่ะบ๊ายบายก่อน
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
บ๊ายบายบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนยิ้มหวานให้ท่านผู้ชมด้วย เอ อ
I never wanna look at a house in the garden. I never.